ร้อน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 มาก
ทางแค่แป๊บนึงอย่าเพิ่งเดินออกมานะครับ
ร้อนมากเลยอ่ะ
ใครใส่บาตรแล้วขึ้นไปก่อนเนาะ
ไอ้โอหารทำไมไม่ใส่เสื้อขาว
ไม่ใช่ท่านนั่งจะสวยมากเลยข้างบนอะแต่จริงแล้วต้องนั่งให้ตากล้องยืนอ่ะ
ตรงกลางขอหน่อยนะครับ เพราะว่า
พี่ พี่
เพราะว่าผม
พี่ให้เขานั่งดิ พี่ยืนได้ สองข้างอ่ะ
จุกลงมานี่เถอะ
ตรงกลางขอผมหน่อยนะครับ
จะใส่ตรงนี้ลงข้างล่างดีกว่าพี่ตุ๊กนี่
ผมไม่ได้
เออสองข้างอ่ะ พี่ให้เขานั่งอ่ะ พี่ได้เลยอ่ะ
โอ้ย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 
ขาร้อน ร้อนเท้าร้อนเท้า พี่ตุ๊กมานี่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 เดี๋ยวท่านจะลงมานี่แหละ
เดี๋ยวท่านมาครับเดี๋ยวท่าน
ไม่ได้ไปไหนหรอก
สาธุ
แล้วรองเท้าท่าน
ไม่เจอ
อ๋ออยู่นี่ ถืออยู่นี่
รองเท้าอยู่นู่น
ให้ใช้ของใหม่
มันได้ดอกไม้
เดี๋ยวผมขอให้พระใส่ตั้งแต่ตรงนี้ได้ปะ
ค่ะอ่าเลยค่ะ
เพราะว่าร้อนปูร้อน
เชิญค่ะเชิญเชิญ
ร้อนเท้าอ่ะ
เดินเดินครับรองเท้าเดินรองเท้าก่อนก็ได้ครับ
เท้าร้อนมากร้อนมาก
เอาใส่ก่อนเลยครับใส่เลยครับได้ครับไม่เป็นไร
ใส่ได้ใส่ได้
ยัดเข้าไปหน่อยตบเข้าไปหน่อยเลยยัดเดี๋ยวรอผมด้วยนะออกรถจริงนะเพื่อผมมีรถกลับเดี๋ยวไม่ได้ไปกินข้าว
โบสถ์
แม่แม่ระวังหน่อยนะจ๊ะอ่าหยอดออกมานะจ๊ะอย่าอย่าโดนพระนะจ๊ะ
เชิญครับเชิญครับ
ผู้หญิงอย่าโดนพระนะจ๊ะ
ค่อยๆนะครับ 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 ค่อยๆนะครับ
เออ
ไอ้ที่นอนอยู่นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพระใหม่เดินมานะครับ
ไม่เขาเมื่อย
ซ้ายขวา
เขาเมื่อยเหยียบเขาหน่อยเออเอาไปเลยลองนี่ลองก่อนนี่ลองก่อนนี่ลองดูลองดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเหยียบไปก่อน เราต้อง test ก่อนว่าพระได้ป่ะ
พระใหม่เดินมานะจ๊ะ
เออเดี๋ยวผม test ไปก่อน
เอาหางแถวมาฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งมาฝั่งขวามาฝั่งซ้ายมือพระ
เดินนี้นะโอเค โอเคครับ
มาฝั่งช่างภาพนะครับหางแถวมาฝั่งนี้นะครับ
เหยียบเหยียบ
ติด เหยียบไม่เต็ม
มาทางทางนี้นะครับ เดี๋ยวพระใหม่เดินมาทางนี้นะครับ
ระวังโดนพระ
เบนครับอยู่ที่เบนครับ
ใครมีชู่บ้างที่ช่วยพระหน่อย
ใครมีทิชชู่มั้งครับ ขอทิชชู่ให้พระหน่อยครับ
ใครมีชู่บ้างไหมฮะอ๋อนี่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 
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
เดี๋ยวพระเดินมานะครับพระเดินมาพระเดินมาหานะครับ เดี๋ยวพระเอาบุญมาให้นะครับผม ไม่ต้องอ่าไปใส่ข้างหน้านะฮะ
เจ็ดจะไม่ได้